สวัสดีค่ะ สะดุ้ง พิมรี่พายฟาดเจ็บหลังโดนถามขายของแท้ไหม ไม่เคยตายไมค์เลยจริงๆสำหรับแม่ค้าออนไลน์คนดังอย่างพิมรี่พายขายทุกอย่าง เพราะไม่ว่าจะเจอคำถามอะไรก็ฟาดกลับแบบจุกๆ ล่าสุดก็ทำโซเชียลแห่แชร์ประโยคเด็ด หลังตอบกลับคนถามตอนไลฟ์ขายของว่าของแท้ไหม เอาเป็นว่าจะยังไงกันบ้างไปอ่านกันเลยดีกว่า ของแท้ค่ะ ขายปลอมอยู่ในคุกจ้า ก็ไม่น่าถามเลยเบอร์หนึ่งเมืองไทยถามดูด้วย อุ๊ย ถามนิดเดียวเอง ทำไมโมโห มันน่าถามไหมอะลูกค้า พิมพ์รู้ว่าลูกค้าอยากได้ความมั่นใจ แต่พิมพ์อยู่ตรงนี้มาปีนี้เข้าปีที่หก ที่หนึ่งทุกแพลตฟอร์มเข้าใจปะ ลูกค้าซื้อโอนซื้อโอน เขาแย่งกันซื้อของปลอมหรือ มันทำได้เหรอประเทศไทย ขายของปลอมอะ มันทำได้ไหม มันทำไม่ได้ ไม่มีใครทำได้ ไม่มีใครขายของปลอมได้ นี่ข้อกฎหมายขายได้ก็ขายได้ไม่นานตำรวจจับ แล้วก็ไม่ต้องถามว่าของปลอมหรือของแท้ ถ้ายืนขายตรงนี้ปากดีแบบนี้กล้าพูดกล้าทำ ขายของปลอมไม่ได้
ประเทศไทยมีชื่อออนไลน์ขายกันฮึ่มๆ หน้าตาแบบนี้มีอยู่คนเดียว ถามมาได้ของแท้ไหมคะ ของทุกตัวเสียภาษีหมดเสียภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม คือพิมรี่พาย รายได้ สามพัน ล้าน เสียภาษีร้อยล้าน เสียภาษีมากกว่าตังในบัญชีอีก แล้วถามออกมาของแท้ไหมคะ เออ ใช่สิ หน้ามันแข็งมันปลอม แต่ของที่ขายของแท้ งานนี้พิมรี่พายก็ฟาดกลับแบบจุกๆเลยล่ะค่ะ เพราะมั่นใจว่าตัวเองขายของแท้แน่นอน ท่ามกลางชาวเน็ตที่แห่แชร์ประโยคเด็ด พร้อมกับชมรัวๆเลยว่าคนนี้ของแท้แน่นอน ขอบคุณขอบข่าวค่ะ